สวัสดีครับ พบกับแอบส่อง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้หิวนะครับ เดินไปเดินมาไม่รู้จะกินอะไร ลองเข้ามาในร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ มาแบบสุ่มๆมั่วๆไปดูกันนะครับ ทุกอย่างคือไม่รู้จักนะครับ อาศัยชี้รูปอย่างเดียวนะครับ อันไหนหน้าตาน่ารับประทานเราจะสั่งอันนั้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่สะอาดสะอ้านดีนะฮะ อันนี้ก็จะมีเสิร์ฟน้ำนะครับ ใครที่มาเกาหลีไม่รู้หาช้อนไม่เจอนะครับ ช้อนอยู่ข้างๆนี้นะครับ ช้อนตะเกียบนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ ข้างโต๊ะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะครับ และนี่นะครับ อาหารเราก็มาแล้วนะครับ หน้าตารูปร่างนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รูปกับตัวจริงใช้ได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับ กิมจิ ตามสไตล์เกาหลีนะครับ
อันนี้จะมีกุ้งนะครับ กุ้ง ข้างบนก็คือสาหร่าย ข้างล่างเป็นข้าว อันนี้เป็นไข่นะครับ เป็นไข่ แต่อันนี้น่าจะเป็นไก่ โอเคนะครับ หน้าตาโอเคเลย ไม่ผิดหวังนะครับที่สั่งมา แต่รสชาติค่อยว่ากันอีกทีนะครับ น้ำซุปนี่ก็มีไข่นะครับ แล้วก็มีเส้น มีเส้น แล้วก็มีนี่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยครับ จริงๆแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ไม่ใช่น้ำซุปเลยนะเนี่ย มาเป็นเซตรสชาติใช้ได้เลยอร่อย
สำหรับราคาอาหารในมื้อนี้นะครับ เราจ่ายไปที่ เก้าพัน วอนนะครับ คุ้มถูกอร่อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองหารับประทานดูนะครับ สำหรับคนที่อยู่เกาหลีหรือที่คิดกำลังจะมาเกาหลีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ